สวัสดีครับมาพบกับช่องจาปนก็ไม่วันนี้เรามาเล่นมายคราฟ 1บ๊อกกันนะครับ โอเค ไปเราเล่นกันต่อ วันนี้ผมไม่ดูอะไรนะครับผู้ชมนี่ ผมขยายที่ดินมาแล้วเพื่อเราจะ ทำที่ปลูกอันนี้นะครับ ไฟฟ้าที่ปลูกไฟฟ้านะครับ นี่ เราเก็บไฟฟ้าให้หมดเลย เก็บกับกรรไกร กรรไกรพังไหม โอ้พังแล้วไม่ต้องเก็บ เก็บกับมือเลย เก็บให้หมดเลยห้ามปลูก นี่เราเก็บไฟฟ้าไปเลยนะครับ ไม่นั้นมันจะช็อตนะแล้วก็เป็นเรื่องยากของเรา เก็บให้หมด เอาดูสิว่ามันจะช็อตอีกไหม เนี่ยก็ต้องเขียนด้วยว่าระวังไฟฟ้าดูด ดูดิผู้ชม เก็บจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับผู้ชม ตรงไหนที่เราเคยปลูกทุบหมดเลย ถ้าอยากจะให้มันมีไม่อยากให้มันมี แต่เราต้องหาที่นะครับก็เรา ยากตั้งนานนะครับกว่าจะได้ ตั้งนานนะครับผู้ชม ที่ว่าเวลาเดินมันจะช็อตอีกไหม เดี๋ยว ปลูกให้หมดก่อน แล้วก็มาเก็บต่อ เนี่ยสถานที่ไฟฟ้า นี่นะครับไฟฟ้าจะเต็มไปหมดเลย ใครมาอยู่ตรงนี้แหละไม่รู้แหละไม่มีประกัน เนี่ย ก็ต้องทำทางกั้นหน้าไปด้วย ตอนนี้ไม่มีรั้วเลยนะครับ บูดจนมืดแล้วไปรีบไปนอนกันเลยนะครับผู้ชม เร็วๆเลย กว่า monster จะไม่เกิดมานะครับ monster เกิดเร็วมากเลยผู้ชม นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เอา เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ผมบอกเลยนะไม่นอนก็จะเกิดปูนมาแบบนี้แหละ monster มันเกิดที่ไม่มีไฟเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีไฟเลย ต้องทำใหม่นะครับผู้ชม ปลูกไปเรื่อยๆนะครับผู้ชมปุ๊บอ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 บเอา ยังมีอีก ปลูกให้หมด เขตพื้นที่ไฟฟ้า แต่ไม่ระวังไฟช็อต หวบ โตมาแล้วหนึ่งต้น เนี่ยปึ๊บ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 นี่แล้วก็ไปเก็บอีกผู้ชม เอา ตรงนี้ไม่เก็บดี โอเคเก็บต่อไปโอเคอีกเม็ดหนึ่งปึ๊บ โอเคผู้ชม เดี๋ยวมันหมดแล้วเหรอยังไม่หมดดีน่าจะยังมีเอ้าหมด โอเคนี่คือ เราลืมเก็บดิเราไปเก็บกันก่อนนะผู้ชม นี่ โอเคโอเค ปึ๊บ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  นี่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  เห็นนะ หาว่ามีน้อยเอาไปกินเอาไปทำอะไรอื่นด้วย เห็นไหม โอ้โห เยอะไปไหนครับเนี่ย หมดปัญหาไปซะทีเอาเดี๋ยว นั่นใครนี่ เอาพ่อบ้านเหรอ พ่อบ้านขายอะไรโอ้โห ก็ จำเป็นนะแต่ว่า ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์เช้าถ้ามีเอา ต่อสู้กันต่ออะเอา โอเคแปลว่าคุณตัวยักษ์แล้วคุณก็จะสู้โอ้โห ดูดิผู้ชม มันก็ยังสู้ได้เนี่ย เอา ยิงผมทำไมอ่ะ มันทุยน้ำลายใส่ผมอ่ะ ช่วงโควิดนะเนี่ยอย่ามาทุยดิ แล้วว่า นี่ก็ยิ่งไม่ไหวอยู่ด้วย โอ้โห ไม่ไหวผู้ชม เป็นแบบนี้เอากล่องดีกว่านี่ เอาดู ของมันเยอะเกินผู้ชมครับไม่มีที่ใส่แล้วว่าจะใส่ตรงไหน ใส่จนพออิ่มแล้วก็ไปทำกัน แต่ว่าหาว่าผมมีน้อยอีกเห็นไหม เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเล่นนินจาอีก นินจานี่นินจาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไม่เล่นเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ผมกดมันให้ ไม่รู้ว่ามันบั๊กอะไรอ่ะเอายังไม่มีนี้มาด้วย เราจะเก็บรองเท้าไป เก็บเข้าไป อ่ะชึบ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 บึ๊บบึ๊บ มาเห็นไหม ยาวไปนู่นหน่อย มันจะทำให้เรากิน เห็นไหม อย่าให้เหลือ ที่จะให้เหลือคือที่เก็บเข้าอะไรเหลือได้อยู่ เพราะว่าไม่มีใครไปเดินเก็บเข้าหรอกขอเวลาในยามจะ ลบ เข้าไป เห็นไหม อย่าบอกว่าเต็มอ๋อตกใจ ตกใจนึกว่าเต็มอ้าวแล้วทีนี้ใช้อะไรทำอีก ชุบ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  ชุบ นี่ตอนนี้เราติดชนะกันฮะเราตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้เราหิวไป ลืม รีบนอนก่อนเวลาเลยผู้ชม เฮ้ยหลับบ้าง ไปผู้ชมว่าผมได้เกาะมาจากไหนก็หาดีครับ รออะไรอันนี้เราไม่ FK ของนะเดี๋ยวค่อยน่าจะ EP หน้าเลย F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  เก็บจนหมดบ้านเอา มา เอามาดิเอามา ไม่มีนะ ไม่ใช่พอดูถึงมี ตอนนี้เราหิวมาก โอเคกินไฟฟ้าไปก่อน ไฟฟ้าก็ช่วยได้อยู่นะ ไฟฟ้าเล็กไม่ค่อยช็อตเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นไฟเล็ก เขายังไม่ต่อสายมาให้ใหญ่เลย เนี่ย โอเค ตรงนู้นด้วย เวลาเก็บก็ผมมาบอกเพื่อนด้วยว่าหาวิธีเก็บยังไงโอ้โห ตอนนี้ว้าว เวลาพองตกขึ้นแล้ว อันนี้ผมเก็บไว้ตรงนี้ก่อน แต่ถ้าผมมีเนื้อวัวอะไรผมก็เดี๋ยวนี้กัน name tag มันทำยังไงทำง่ายอะไรแต่ว่าไปดูก่อน ว่าชาเกียน นี่ name tag มันทำยังไง อ๋อนี่ไง เนื้อวัวหนึ่งโอเคไม่มีปัญหาเราก็มีเนื้อวัวอยู่ ไม่มี วัวจับ ผมขอโทษ ว่าสติ๊กสักหน่อย โอเคอันนี้ก็บอกว่าผมรำ เพราะว่าไฟฟ้าก็เยอะเกินเราก็ต้อง ทำแบบระมัด ระเบียบหน่อย ชึบโอเคแล้วก็พอดีเลยใส่ เนื้อวัวไปหนึ่งอ่ะ แปะ name tag ก็ยังน่าจะแปะ name tag แปะ name tag เอาอันนี้มาอันเดียวพอ เพื่อเราจะแปะได้ง่ายเอาอันนี้มาแลกกับอันนี้อันนี้โอเค ย่อ แปะ name tag จบ จบเรื่องการจบข่าว มาเก็บ เพื่อนใหม่ก่อน เดี๋ยวเพื่อนใหม่ไม่ได้เก็บมานานแล้ว อันนี้ก็สำคัญนะเรียกว่า potato ป่ะใช่ไหมอ่ะ มันเหมือนเมล็ดโกโก้เลย แมวมาอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลย แมวไม่เคยกระโดดตึกตายแล้วไม่เคยมาช่วยเราอะไรเลย แม้แต่ creeper มาอยู่ข้างหน้าบ้าน แมวยังไม่ช่วยเลย ดูนิสัยของเจ้าเหมียวดู โอ้ว้าว โอเคเจ้าวัว มาแกมานี่เลยไม่ใช่เจ้าวัว นายก็คิดไปเองว่าจะจัดฆ่านาย ดูนี่ ดูนี่สิ ขอชอบว่า อย่า ไปลงไป อย่า ดูสิเราได้เท่าไหร่ ถ้าของพวกนี้เริ่มลกนะ โดนแน่ ต้องทำ ภาษาอังกฤษหน่อย ตกใจนึกว่าไฟฟ้ามาเหมือนเดิม นึกว่ามีไฟฟ้าอยู่ลงเรือไม่นั้นผมเจ็บแน่ ไฟผมจะเรียกว่าไฟฟ้านะไม่อยาก ตั้งฉายาชื่อมัน ดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูดิของโอ้โหเกิน64ไปด้วยโอ้โหเกินครึ่งไปด้วย อ่ะ เอา โอเค โอเคว้าว โตแล้วคลิปนี้เราลาก่อน นะ มีไม้สติ๊กเปล่า อันนี้ก็ทำสติ๊กได้นะเห็นไหม สติ๊กประโยชน์ เราลืมว่าเราลืมทำป้ายดูซิว่าทำป้ายได้ไหม เอาไม้ก็ไม่พอหนักหนักเลย ไม้ไม่มี เดี๋ยวจบคลิปเลยอ่ะด่วน ด่วนต้องรีบจบคลิป เอา พอจบ เรารีบทำป้ายกัน เอาบึ๊บเอา บึ๊บชุบ อ่ะเหล็กนะเอ้ยไม่ใช่เหล็กดีไปกดรูปงงอ่ะ ตรงนี้ จะเขียนว่า ต้องเก็บพวกนี้ออกไปเลย พวกนี้เริ่มไม่ต้องการแล้วมันเยอะแล้ว เห็นไหม เนี่ยลดไปหัวใจหนึ่งคุ้มมาก คุ้มมากกับการไฟช็อต ระวังไฟโอ้นี่แหละระวังไฟ เห็นนะคำขีดคำเตือน ชุบเห็นไหมก็ เป็นรูเลย โอเคคลิปนี้ลาก่อนอย่าลืมกดไลค์ช่องจาพลก็มานะครับก็ใครดูจบขอ ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับใครดูจบขอ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนบ๊ายบาย